มาแต่ใกล้ห้าเพิ่นดังตึงตึงทั้งศรีสะเกษไอ้พ่อเอ้ย
เอาสิเอาสองตัวหรือสามตัวล่ะ
สามตัว
อ๋อจะได้สามตัว เขาจกทีละหน่วยล่ะครับ หรือหรือเอาสองตัวก่อนก็ได้ได้เนี่ย
เออมาถามมา
มา
เอาเดี๋ยวเดียวสามตัวเลยบ่ได้บ่สามหน่วยเลยบ่ได้บ่
บ่
บ่มันมีเลขอยู่ในหน่วย
อันมีเลขนี่อีกลูกนึงนี่ลูกนึงนี่เลขหยังล่ะ เลขห้า
ห้าห้า
ฮะ
ห้า
เลขห้าเอ้าเลขห้าแล้ว เลขห้าแล้วเอ้า
เลขห้ากะกำไว้ก่อนอย่าปล่อยลง
บ่แล้วเอาบ่เป็นหยังเลขห้าแล้วเลขหยังอีกวะนี่
ห้าอีก
หาอีก
เอาไว้นี่ก่อนอย่าเฝ้าเอาลง
โอ้ยหา เอาลงเอาลงเลยเอาลงเลยบ่ต้องเอาลงเลยก็ คนคนอีก
คนอีก
เลขห้าอีก เลขหยังอีกวะนี่ หก
หก
หกคือเก้าวะนี่
หกหรือเก้า
ก็ได้สองอย่างที่ครับหกกับเก้าโอ้หกหกหกครับ
หกหกหกอ้าวหก
เพิ่นเขียนเป็นอันนั้นไว้อยู่นั่นเขียนเป็น
หกติดกัน ห้าห้า
หก
หก ห้าห้าเก้าก็ได้เห็นบ่ เอาแล้ว
กลับกันได้ตัว
มาสิต้องให้แม่ใหญ่จุกนะ
อืม เอาแม่ใหญ่สีโจกอีกเอาละแม่ใหญ่สีโจกครับ
ลองมือกันนะ
ช่องหยังเนาะเนาะ
ฮะ
ช่อง YouTube อีหยัง
ยังแปด
แม่เพิ่น
ของผมบ่ สนมนิววาไรตี้ครับถ้า YouTube
แต่ตอนละทัดช่องแปด
อืม
นี่ละนี่ละพวกนี่ละ
บ่ผมนี่
โอ้ยนี่ละนี่
คนละช่องมั้ง
สนมนิววาไรตี้ครับ
เห็นตัวที่คุณเขาเดี๋ยวเนาะ
อีกอีกอีก
อ่า
อีก YouTube หนึ่ง คนกับสร้าง
สมมติ คนกับช่างอ่ะ แมนแมนครับ
คนกับสร้างนี่สิอยู่พุ่นหลักกิโล
เอาอันอันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้เมียผู้ใหญ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> เมียเมียใหญ่เมียใหญ่
เมียใหญ่บ่เป็นเมียน้อย
เมียใหญ่ตัวนี้เมียน้อย <laughs> อันนี้เมียใหญ่เด้อครับมันเมียน้อย เนาะ เอาจกละเอา
ห
หก
ก
ไอ้
เออหกหรือเก้า
หก
ให้เออ ให้เอาให้เบิ่งแน่เก้า
เก้าเก้าเก้าครับ
เก้าเอาเก้าเก้าเอาเก้า
เก้า เก้า
เก้าเอาใส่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 อืม
คนมาดิคน คนจกอีก
จกอีกคนล่อลุ่นก็ล่อลุ่นเด้อทางพุ่น อืม
ให้เพิ่นก็สิให้อยู่ดอกเนาะ
เอาระวังมาจากศรีสะเกษ กับ
ครับ อันเมียอยาก
เมียใหญ่ในพื้นที่
อันเมียใหญ่ในพื้นที่
อ่า อ่ะเลขหยังล่ะบัด
สอง
เลขสองเอาสองแบบสองไทยสองอาราบิกเลข
สอง
อ้าวได้ทั้งสองอย่าง
สองครับอ้าวยังก็เก้าสองเนาะ
สองไทยกับสองอาราบิก
เก้าสอง
เก้าสองแล้วบัดนี้
เอาอีกจกอีก
ตัวนี้กับสองตัวนี้กับสองมัน
แม่นตัวเดียวกันนั่นแหละคน
เออ เออเอาป้องไว้หันละเออ
เอา
ยกสามเตียบุตร
หวยก็เอาเรียกสามโต้เนาะ
เอา เอาสองโต้ก็ได้
ก็จะเอาหกตัวก็จับหกเทียนตัวเนาะ
อืม เลขหยังวะเนี่ย
สี่
เลขสี่เดี๋ยว อ๋อเลขสี่
เก้าสองสี่
อ้าวเก้าเก้าเห็นบ่เก้าสองสี่เนาะ
สองสี่
เก้าสองสี่ครับ
ขี่ขั้นนั้นมาขี่คนละขั้นมา เลขทะเบียนรถผมหมดเลย
ว่าฮะ
สองสี่นะ
ให้กับ
ทะเบียนรถผมหมดเลย
ตัวกับเลขทะเบียนรถอยู่ภาคเฮือน
ครับแต่ว่าขั้นอยู่บ้านได้ประมาณขั้นนี้เลย
อ๋อนั่นเห็นบ่ตรงกับ ตรงกับเลขทะเบียน
ตัวแรกมันเก่าแม่นบ่
เก้า
เก้าแล้วก็มา
สอง
สองแล้วก็มา
สี่
แต่หากบ่แม่นรถที่ขั้นที่ขี่มานี่ขั้นอยู่บ้านครับ
อ๋ออยู่อยู่ไสก่อนอยู่
อุทุมพร
อุทุมพรศรีสะเกษ
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษแม่นบ่ครับ
ครับ
เลขทะเบียนตรงกัน
ครับเลขทะเบียนตัวนี้ล่ะ
ทะเบียนหยังครับ
สี่สองสองเก้าแล้วของรถผม
สี่สอง
สองเก้า
สองเก้า
ครับ
ตรงเดียวตรงกันหัวซั่นดอกอ๋อ
เลขทะเบียนรถ
เลขทะเบียนรถตรงกับเลขทะเบียนรถ เลขตรงกัน
ของคนอุทุมพร
ของคนอุทุมพรเนาะเออ
อืม
มันถูกที่เราคนเอามา
อันเลขจากไสเก้าสองสี่อ๋อเลขจับมือหนึ่งเห็นบ่
บางหนึ่ง
แล้วเลขหยังอีกบ่เนี่ย
เท่านี้ว่าคือผู้ใดได้หยังอีก
บ่
ไอ้ของเขาศรีสะเกษ
ก็
ห้าห้า
โอ้อันไปจกอันนั้นนะ
มันเหล็กล่างเหล็กบนเนาะ
บ่งู
เออกันเลขหน้าเลขหลังเลยเนาะ
เขาฝันให้ก็ได้
เออ
แต่ค่อยจะได้น้ำนี่ล่ะ
สี่ห้าหกสี่นะ
ห้าห้าหกเป็นบ่เนี่ย
ห้าห้าหก
อืมอ่าให้เลขหยังเนี่ยเอาบอกหน่อย
เอาเถอะ
ห้าห้าหก
เรา
เก้าสองสี่
เก้าสองสี่
ห้าห้าหก
ห้าห้าหกเก้าเก้าสองสี่นี่
เก้าสองสี่
เออแล้วก็
เขาเสียน้ำ
ศรีสะเกษเนาะ ห้าห้าหก
ถูสิมาสาหาบัลลือเอ้า
แล้วบ่สาธุก็ทำบุญเลยเว้ย
เอ้าทางไหนก็บ่เป็นหยังหรอก
บริเวณเพิ่น
บริเวณเพิ่นเบิดล่ะเพิ่นอนุญาตหันไปทางไหนก็ได้ มา คนนางสาวคนหมู่ได้นี่
นางแบ่งกันเป็นบ่เนี่ย
แม่นางแบ่งกัน
แล้วก็ฉีกเนาะ
แม่น
เอาหาเป็นอย่างบุญเนาะ
อืม
บ่แน่แล้ว
เอาไปนำแน่เอา
อันยังหักหกมีหดหกศูนย์บัดเนาะ
โอ้ยมือนั่นเนาะคือสิหลงไหม
เออมื้อนั้น
สาธุได้จ้ะแม่เอ้ยให้ลูกให้หลานให้สมความมุ่งมั่นปราร